การเสพติดมีได้ทุกรูปแบบและขนาด วันนี้ใน The Doctors
นี่เป็น1 ชั่วโมงของการช่วยเหลือที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
แม่วัยรุ่นที่เสพติดเฮโรอีน
มันเหมือนการเสพติดทางร่างกายนะคะ มันไม่สนุกเลยอะ
และการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องเห็น
นอกจากคุณจะคืนลูกสาวให้ฉันแล้ว ยังคืนแม่ให้ลูกชายอายุ2 ขวบครึ่งของเธอด้วยค่ะ
การเสพยาเสพติด เสพติดอาหาร บุคลิกของผู้เสพติด กระทั่งเด็กที่เสพติดความสนใจ
ไม่ ไม่
รู้สึกอยากวางมือจากเธอแต่ทำไม่ได้ค่ะ
แต่มันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงพ่อแม่คือสาเหตุหรือเปล่า
ชั่วโมงแห่งการเสพติดทั้งหมดใน The Doctors วันนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ The Doctors นิสัยไม่ดีพฤติกรรมไม่ดีการตัดสินใจที่แย่วันนี้เราจะช่วยแขกรับเชิญเอาชนะอุปสรรคด้านสุขภาพอันใหญ่หลวงนี่เป็น1 ชั่วโมงแห่งการช่วยเหลือที่คุณพลาดไม่ได้นะครับ เราตัดสินใจเก็บ headline สุดฮอตไว้ตอนท้ายรายการเพราะตอนนี้เรามีเรื่องราวที่สำคัญเกินกว่าจะรอได้ไปดูนิโคกันก่อนเลยครับ
ครั้งแรกที่ฉันเล่นเฮโรอีน ฉันเริ่มสูบมันก่อนค่ะ จากนั้น ก็รู้ตัวว่าชอบมัน ฉันใช้เข็มฉีดเป็นครั้งแรก แล้ว จากนั้น มันก็เหมือนกับเสพติดทางกาย มันไม่สนุกด้วยซ้ำ
การได้รู้ว่านิโคลูกสาวเล่นเฮโรอีนเหมือนการแทงฉันข้างหลังและหัวใจเพราะมันเป็นยาเสพติดที่ร้ายแรง เธอเป็นลูกสาวฉันเธอคือโลกของฉัน เธอคือทุกอย่างของฉันเธอเป็นลูกสาวคนโต เป็นเพื่อนรักของฉัน
ฉันใช้มันเพราะว่า ฉันชอบหนีจากปัญหา ที่มีอยู่ตอนนี้ และไม่ต้องรับมือกับอะไร เวลาที่ฉันเสพฉันจะไม่ร้องไห้หรือคิดถึงจอชัว ก่อนเขาเสีย เราเสพเฮโรอีนด้วยกัน เราติดเฮโรอีนมาประมาณปีหนึ่ง ปีครึ่งนะคะจากนั้นฉันก็เลิกเขาก็เลิก แล้วจากนั้นเขาก็เสียชีวิต ฉันก็เลยหมดหวัง แล้วฉันก็เริ่มใช้มันอีกไม่รู้สิ
หลังจากสูญเสียจอชัวนิโคหดหู่มากค่ะเธอจะไปนอนบนเตียงของเขา แล้วก็บอกว่าอยากตายในห้องที่เขาตายและเธอก็ใช้เฮโรอีนหนักกว่าเดิมเป็น10 เท่านะคะ
เมสัน คือโลกของฉันนะคะเรามีความสัมพันธ์ที่ดี จากนั้นไม่รู้สิพอจอชตายมันก็พังพินาศหมดเลย มันเหมือนฉัน ไม่อยากเห็นหน้าเขาเพราะว่าเขาหน้าตาเหมือนโจชัวมาก และมันเจ็บปวดที่ต้องอยู่ใกล้ๆเขา และจากนั้นฉันก็ด้านชาซะจนไม่สนใจเวลาที่ฉันเสพยาแล้วก็นอนเสพยาแล้วก็นอนเพื่อที่ฉันจะไม่ต้องรับอะไรทั้งนั้น เขาเป็นหนูน้อยที่มหัศจรรย์มากๆ
เพื่อให้นิโคลได้รับการช่วยเหลือที่ต้องการ เราร่วมมือกับ Interventionist เดบบี้และแบรนดอน ทีมคุณแม่ลูกชายที่ปรากฏตัวครั้งแรกในรายการ Dr. Phil Show ซึ่งแบรนดอนเอาชนะการเสพติดเฮโรอีนของเขา และตอนนี้เขาสานต่อด้วยการช่วยผู้เสพยาคนอื่นๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อแบรนดอนและเดบบี้เซอร์ไพรส์ครอบครัวของนิโคลด้วยการช่วยเหลือซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมาก
เรากำลังจะไปพบแม่ของนิโคลครับหวัดดีนี่บ้านจีน่าหรือเปล่าครับ
โอ้โหพระเจ้า
โอ้ เออสวัสดีค่ะสวัสดี
หวัดดีสบายดีนะครับ
โอ้พระเจ้า
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โอ้พระเจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ
หวัดดีสบายดีนะครับที่รัก
โอ้
สิ่งที่เราจะทำก็คือวางแผนการช่วยเหลือนะคะเราจะทำงานร่วมกับทีมในคืนนี้แล้วก็เข้าช่วยเธอพรุ่งนี้เราจะช่วยเธอให้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
ฉันอยากให้นิโคลรอด ฉันไม่อยากให้เธอตาย
เรามาที่นี่ด้วยจุดประสงค์เดียวค่ะคือช่วยชีวิตนิโคลเพื่อให้หนูน้อยที่เดินไปเดินมาเนี่ยจะได้อยู่ได้โดยมีแม่นะคะ
เธอเป็นแม่ที่ดีมาก
เธอคือคนที่ทุกคนชอบอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนนี้กลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้
เราอยากแสดงให้เธอเห็นว่าทุกคนอยู่ที่นี่เพราะทุกคนสนใจในตัวเธอและกังวลที่สุดมีคำถามไหมครับ
โอเคค่ะเราจะทำแบบนี้นะคะขอให้โชคดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิลูก นิโคล นิโคล
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เฮ้ยนิโคล
นิโคล
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นิโคล
โอเคมาเถอะมาเถอะที่รัก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่งลงก่อนนะลูกรัก
นิโคล เฮ้ยนิโคลผมชื่อแบรนดอนและเรามาที่นี่เพราะเราเป็นห่วงคุณโอเคไหม
ต้องฟังเรานะที่รัก นั่งก่อนนะลูกนะ
นั่งข้างๆน้องสาวคุณเลยครับ
นิโคลมันไม่โอเคที่ฉัน ยอมให้พี่ใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้าพี่ไม่ยอมเข้าร่วมการฟื้นฟูครั้งนี้นะฉันจะไม่พูดกับพี่อีกเลย ฉันจะลบเบอร์พี่จากโทรศัพท์ และฉันจะคิดว่ามีแต่น้องคนเดียว
ฉันกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าหากมันไม่หยุด แม่ของเธอคงต้องจัดงานศพให้เธอเหมือนกับที่ฉันทำให้ลูกชายฉันเอง
แม่ตื่นขึ้นมาทุกคืนเพื่อดูว่าลูกกลับบ้านแม่ไปที่ห้องลูก เพื่อดูว่าลูกอยู่ไหมแม่กลับจากทำงานเพื่อให้แน่ใจว่าลูกหายใจในบางครั้งเพราะแม่ไม่รู้ว่าลูกตายหรือยังนิโคถ้าลูกยินดีรับการช่วยเหลือนี้แม่จะเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนครอบครัวและแม่จะไปเยี่ยมลูกทุกครั้งที่มีโอกาสแม่จะเดินเล่นกับลูกบนชายหาด แม่จะสร้างปราสาททรายกับลูกแม่จะหัวเราะกับลูก แม่จะสวดภาวนาให้ลูกทุกวันแม่รักหนูนะนิโคแม่รักหนู แม่รักหนู
หนูก็รักแม่ค่ะ
ทุกคนต้องการความช่วยเหลือในบางครั้งของชีวิต และคุณโชคดีมากที่ได้มีครอบครัวสุดพิเศษที่ยินดีทำทุกอย่างเพื่อช่วยคุณในตอนนี้ คุณจะยอมรับการช่วยเหลือนี้ไหมครับ
ได้โปรด ได้โปรด
โอ้พระเจ้าค่ะ
โอ้ใช่ <laughs> ลูกจ๋าโอ้ ขอบคุณมากนิโค
ทุกอย่างจะโอเคนะครับ
เราทำได้
ค่ะ
เราทำได้เราทำได้เราทำได้
ตอนนี้จีน่ามาอยู่กับเราที่นี่แล้วนะคะรวมถึงเดบบี้และแบรนดอนด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอขอบคุณพวกคุณมากๆนะคะที่มาที่นี่ จีน่าคะ ก่อนอื่นฉันต้องบอกว่า ตอนนี้คุณได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมอย่างถูกเวลาแล้วนะคะ ฉันพูดถูกใช่ไหมคะ โอเค เพื่อให้เข้าใจนะคะ ฉันต้องขอถามพวกคุณแบบนี้ว่าการเสพติดเป็นโรคหนึ่งที่ไม่เพียงมีผลต่อผู้เสพแต่รวมไปถึงทั้งครอบครัวเลยนะคะ จริงไหมคะ
ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นโรคที่ไม่ค่อยแสดงอาการนะคะ คือมันเป็นไปช้าๆ แต่ว่ามันลุกลาม มันร้ายแรง แล้วก็ อาจถึงชีวิตได้ค่ะ มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวอย่างมากเลยค่ะ อาจจะมากพอๆกับคนที่ใช้ยาเสพติดเลยทีเดียวค่ะ
ผมอยากจะอัปเดตให้ทุกคนรู้นะครับ เพราะเราไปเยี่ยมนิโคลที่เดอะโรสซึ่งเธอใช้เวลาฟื้นฟูมาตั้งแต่การช่วยเหลือที่คุณเพิ่งเห็นไป และนี่คือภาพอัปเดตของเธอครับ
ผ่านไป 13 วันแล้ว หลังจากการช่วยเหลือ 7 วันที่ฉันทำดีท็อกซ์มันลำบากมากค่ะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่ามันมหัศจรรย์นะคะ การช่วยเหลือครั้งนี้มันสะเทือนอารมณ์มากค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเห็นแก่ตัวว่าฉันทำให้ครอบครัวต้องเจ็บปวดทำให้ลูกเกือบต้องเสียทั้งพ่อและแม่ให้ยาเสพติด ฉันจะต้องชดเชยให้เขา และคิดว่าจอชัวก็คงอยากให้ฉันอยู่กับลูก นั่นเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้ฉันค่ะ
โอ้พระเจ้า
คุณยังไม่พบเธอเลยตั้งแต่ไปเข้าสถานบำบัดใช่ไหมคะ
ยังเลยค่ะ
เอาละจีน่าคุณพร้อมจะพบลูกหรือยังครับ
ค่ะ
ขอเชิญพบกับสาวน้อยผู้กล้าหาญคนนี้นิโคลออกมาได้แล้วจ้า
โอ้ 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 ว่า ลูกสิน่ารักจังเลยโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ฉันต้องขอบอกว่าคุณสองคนเหมือนเทวดา คุณไม่รู้หรอกว่านอกจากคุณจะให้ลูกสาวฉันกลับคืนแล้ว ยังให้แม่คืนกับลูกชายอายุ2 ขวบครึ่งของเธอด้วยนะคะ
ที่รักคะคุณอยู่ในสถานบำบัดมา16 วันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะดีขึ้นจริงๆอ่ะฉันอยากจะอดยาให้ได้ตลอดด้วย
แบรนดอนคุณเข้าใจสิ่งที่นิโคเคยผ่านมาเพราะว่าคุณก็เคยผ่านมาก่อนแล้วนะครับและผมก็อยากให้ทุกคนที่บ้านตระหนักว่าการเสพติดเป็นการกระทำที่มีเหตุผลและวิธีการที่เฮโรอีนทำงานในสมองก็เหมือนกับยาเสพติดอื่นๆนะครับมันปลดปล่อยโดพามีนจำนวนมหาศาลมากเลยทีเดียว และเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับขึ้นสวรรค์แต่คุณจะต้องการสารนี้มากยิ่งขึ้นจนถึงจุดที่ร่างกายต้องพึ่งพาสารชนิดนี้ซึ่งถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณก็จะพบอาการอยากยาที่รุนแรงมากๆนะครับซึ่งการเสพติดยานั้นเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเลยล่ะซึ่งจีน่าครับในฐานะที่เป็นแม่คุณไม่เคยเข้าใจเลยใช่ไหมครับ
อือฮึ
ฉันไม่เข้าใจค่ะฉันอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเสพติดมันด้วยนะคะ
เฮโรอีนก็เหมือนยาเสพติดมากมายที่เราใช้ในตัวยามันก็เหมือนมอร์ฟีนครับ มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ นั่นคือเหตุผลที่เราฉีดมอร์ฟีนในโรงพยาบาลและเฮโรอีนมันทำแบบเดียวกันในชีวิตมันบรรเทาความเจ็บปวด บางครั้งอาจหมายถึงความเจ็บทางอารมณ์ด้วยนะครับและเมื่อเวลาผ่านไปสมองคุณก็จะพึ่งพาสารชนิดนี้เพื่อการปลดปล่อยโดพามีนเมื่อคุณผ่านอาการอยากยามาได้แล้วรู้สึกเวียนหัวอาเจียนท้องเสียหรือเป็นหวัดนิดหน่อยจนกว่าคุณจะผ่านขั้นนั้นนะครับแต่คุณต้องอดยาได้ภายใน16วันไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
และคุณรู้ว่าถนนเบื้องหน้ายังอีกไกลใช่ไหม
ค่ะแน่นอนค่ะ
เรามีแขกรับเชิญมาช่วยเราด้วยนะครับผมขอแนะนำเพจจาก The Rose Treatment Center ที่นิวยอร์กบีชเพจขอบคุณที่มาครับ
ขอบคุณค่ะ
มาพูดถึงนิโคผู้กล้าหาญกันนะครับ คุณดูมหัศจรรย์มากเลยคุณทำเรื่องนี้ได้16วันแล้วตอนนี้เธอจะเป็นยังไงต่อครับ30 60 90วันในการฟื้นฟู
ฉันขอบอกว่าเธอยอดเยี่ยมมากค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากช่วงดีท็อกซ์ก็คือช่วง 30 วันแรกเป็นช่วงปรับตัวนะคะ ช่วง 30 วันแรกเป็นช่วงที่เจ็บปวดมาก เธอจะมีอาการต้องการยาอย่างรุนแรงด้วยนะคะ แต่ภายใน 60-90 วันเราจะช่วยกันประคับประคองให้เธอผ่านพ้นไปได้
นิโคคะลูกชายคุณน่ารักมากจริงๆได้ยินคุณบอกว่าการทิ้งเมสันมาเนี่ยค่ะเหมือนตอนที่จอร์จทิ้งคุณไปเหรอคะ
คุณพบเมสันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
6 15 16 วันก่อน
วันที่ได้รับการช่วยเหลือ
ไม่ใช่ด้วยค่ะ
ช่วยเหลือ
คืนก่อนหน้านั้นนะ
คืนก่อนหน้านั้นเขานอนกับลูก
คิดถึงเขาไหมครับ
ค่ะ
เอาล่ะเมสันมาอยู่กับเราด้วยวันนี้เพื่อพบคุณพาเมสันออกมาหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ มานี่สิมาลูกจ๋ามาได้ไหมโอ้ลูกแม่ มามามาให้แม่หอมทีสิมาจ้ะแม่ขอหอมหน่อยนะลูกรักของแม่ ขอหอมทีนะลูกนะ น่ารักจัง
นิโคลสิ่งที่คุณทำอยู่มันยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแต่การเดินทางครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเพจขอบคุณนะแล้วก็ The Rose Treatment Center ด้วยนะครับนิโคลคุณดูดีขึ้นมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เมสันหนูก็เป็นเด็กที่น่ารักมากแต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นี้ครับอีกสักครู่แม่ของนิโคลต้องการความช่วยเหลือเช่นกันถ้าคุณเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนของคนที่เสพยาอย่าพลาดเลยนะครับเราติดตามชมได้ในช่วงต่อไปครับ
อีกสักครู่
คุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับสาวน้อยคนนี้
เพราะหลานฉันต้องการแม่และฉันก็ต้องการลูกสาวนี่ค่ะ
และสักครู่
พ่อแม่ควรจะเป็นเพื่อนใน Facebook และ Follow Twitter ของลูกๆด้วยค่ะ
ใช่